สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จะจับเลขปิงปองนะคะ ของวันที่สิบเจ็ด เดือนสิบเอ็ด หกสองห้าหกห้า จับเลขปิงปองจะไปตลาดนะคะ เก้า สี่ ห้า สี่ หก ห้าสี่เก้า เก้าสี่ห้า แล้วก็สี่หก นี่ค่ะเลขปิงปอง วันที่สิบเจ็ด